Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Bluearchive นะครับผม ก่อนอื่นเลยขอโชว์ L2D แจ่มๆของอิซุมิให้พวกนายดูกันซะหน่อยนะ เป็นไงพวกนายเจ๋งไหมฉันเพิ่งปลดสายใยได้ เมื่อเช้านี้เองนะครับ ก็ถือว่าปลดไม่ยากนะทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิซุมิซัมเมอร์อิโอริซัมเมอร์ฮินะซัมเมอร์สายใยประมาณเลเวล 5 เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะปลดล็อก L2D ได้แล้วนะ ในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรม พร้อมกับวิธีตั้งค่าปุ่มด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นผ่านโปรแกรมจำลองนะครับ ก่อนอื่นเลยขอพูดถึงเรื่องสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเกมก่อนก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่อัปเดตตัวเกมไปเมื่อวานนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตู้เพิ่ม rate พิเศษของฮินะชุดว่ายน้ำกับอิโอริชุดว่ายน้ำนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตู้เพิ่ม rate นี้นะครับสามารถรับฮินะชุดว่ายน้ำกับอิโอริชุดว่ายน้ำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งฉันก็ได้มาแล้วนะกับ 2 ตัวละครสุดโหดนี้นะครับสำหรับใครที่ได้ 2 ตัวละครนี้แล้วนะ ฉันแนะนำว่าควรปั้นฮินะชุดว่ายน้ำก่อนเลยนะครับเราค่อยปั้นอิโอริทีหลังก็ได้นะ เพราะว่าฮินะชุดว่ายน้ำเนี่ยมันลงได้หลายคอนเทนต์ลงได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PVP ลงด่านหรือในโหมด PVE นั่นเองนะครับ แล้วก็ raid บอสไคเทนได้ด้วยนะครับสำหรับตู้เพิ่ม rate พิเศษนี้นะครับ จะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม หลังจากนั้นแล้วนะครับ จะไม่มีให้สุ่มอีกแล้วนะสำหรับฮินะกับอิโอรินะครับ ก็อาจจะต้องรอ rerun เลยนะสำหรับใครที่ต้องการ 2 ตัวละครนี้นะครับ คาดว่าน่าจะปีหน้านู่นแหละครับ แล้วก็เลเวลครับ จากเลเวล 70 จะเพิ่มเป็น 73 นะครับ แล้วก็มีระบบตั้งค่าผู้ช่วยเหลือเข้ามาแล้วนะครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะยืมตัวละครจากเพื่อน เพื่อที่จะเอาลงไปสู้กับบอสได้นั่นเองนะครับ และเราสามารถตั้งค่าตัวละครให้เพื่อนยืมตัวละครเราได้ด้วยนะ โดยการไปที่ตั้งค่าผู้ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็จัดทีมใหม่นะครับ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการจะให้เพื่อนยืมนั่นเองนะครับ อย่างเช่นฉันเลือกฮีนาชุดว่ายน้ำเนาะ ก็กดเลือกแล้วนะครับปึ๊บ เราก็จะสามารถตั้งตัวละครให้เพื่อนยืมได้นะครับ2ตัวละครด้วยกัน หลังจากที่เราตั้งค่าตัวละครที่ให้เพื่อนยืมแล้วนะครับ แล้วเวลาจะยืมตัวละครจากเพื่อนล่ะทำยังไงดี เข้าไปที่ด่านได้เลยครับ แล้วก็จัดทีมครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผู้ช่วยเหลือโดยจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วพรุ่งนี้ถึงจะยืมได้อีกนะครับ นี่ครับ ก็จะมีในส่วนของ striker แล้วก็ special เลยนะครับ โอ้โหดูดิฮิบิกิบาร์ละครับ ส่วน striker นะครับ ตัวละครที่เขาให้ยืมกันมากที่สุด ก็คงจะเป็นฮินะชุดว่ายน้ำกับอาซึสะแดงนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเอาลงมาได้เลยนะ นี่ครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และ raid บอสไคเทนนี้นะครับ จะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคม เวลา 11 โมงตรงโดยประมาณนะครับ แล้วก็ในส่วนของคาเฟ่ครับ ก็จะมีเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เป็นเซตรีสอร์ทฤดูร้อนเข้ามาด้วยนะครับ โดยเราอาจจะหาได้จากการสร้างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เริ่มสร้างครับ แล้วเราก็สร้างแบบปกติเลยนะครับ แล้วก็ให้เป็นสีทองอีกวงหนึ่งอะครับ อาจจะใช้เศษก็ได้ หรือถ้าใครมีตรงนี้เยอะๆ ก็เอามายัดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดขั้นที่ 1 ได้เลยนะ ถ้าเกิดใครดวงดีเป็นสีทองรูปเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม่แน่เราอาจจะได้เซตรีสอร์ทฤดูร้อนก็ได้นะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องรองครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของคณะกรรมการวินัยบทที่2นะครับ กับชมรมฝึกฝนบทที่ 3 แล้วก็บทที่ 4 พวกนายอย่าลืมเข้าไปรับเพชรกันด้วยล่ะ ได้บทละ 40 เพชรเลยนะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องกิจกรรมปิดเทอมฤดูร้อนของท่านประธานกรรมการวินัยฮินะกันดีกว่านะครับ เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะได้รับไอเทมกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะ และตัวละครที่เราจะได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของอิโอริในร่างปกติอิโอริชุดว่ายน้ำฮินะปกติฮินะชุดว่ายน้ำอิซุมิว่ายน้ำนะครับ จุนโกะอาคาริจูริอิซุมิในร่างปกติก็ได้ด้วยนะครับฮารุนะชินัสึแล้วก็ฟูกะนะครับนายอยากได้ของอะไรเพิ่มขึ้น ก็จัดตัวละครตามนี้ได้เลยนะ เมื่อเราผ่านด่านนั้นๆแล้วนะครับ เราก็จะสามารถนำของที่ drop ในแต่ละด่านนะครับ เอามาแลกในร้านค้าได้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่อัพตัวละครของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อัพเลเวลที่อัพ skill นะครับ รวมไปถึงชิ้นส่วนเอลเลฟด้วย แล้วก็อิซูมิซัมเมอร์ครับ เข้ามารับได้เลยกับกิจกรรมซัมเมอร์นี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของนักเรียนพิเศษตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเช็คได้นะครับ ว่าเราได้รับโบนัสอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นชั้นลงฮินะกับอิโอริไปเนาะ ก็จะได้รับของ drop เพิ่มนะครับ เป็นกล่องเสบียง แล้วก็แว่นแยงกี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีในโหมดของเนื้อเรื่องสามารถเข้าไปอ่านเล่นๆกันได้นะครับ ถัดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแลกของ ตรงนี้สามารถที่จะแลกชิ้นส่วนของอิซุมิชุดว่ายน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็หมวกสาดน้ำตรงนี้สามารถเอาไปแลกในร้านค้าในกิจกรรมซัมเมอร์ได้ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับสำหรับอิโอริว่ายน้ำแล้วก็ฮินะว่ายน้ำโดยเฉพาะเลยนะ แนะนำว่าควรที่จะสุ่มให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องรีบ refresh หรอกนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ ร้านค้าตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 ร้านด้วยกัน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ในการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ ร้านที่ 2 ก็จะเป็นหินอัปเกรดนะครับ พร้อมกับตำรา skill ร้านที่ 3 ก็จะมีเอลเลฟของชินัสึเข้ามาด้วย แล้วก็เพชรฟ้าครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะ ตำรา skill ลับเศษอิลิกมาครับ ซื้อได้ทั้งหมด 20 ชิ้นด้วยกัน และสำหรับใครที่ขาดเครดิตเยอะๆนะ สามารถแลกซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โหมดด้วยกัน โหมด story โหมด quest แล้วก็โหมด challenge นะครับ รู้สึกว่าโหมด story เนี่ยจะเปิดให้วันละ 1 บทเท่านั้นนะครับ ถัดต่อมาก็จะเป็นโหมด quest นะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 10 ด่านด้วยกัน ฉันแนะนำว่า ฟาร์มด่าน 8 ด่าน 9 ด่าน 10 คุ้มสุดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ถ้านายอยากได้ข้าวโพดย่างเยอะๆนะครับก็มาฟาร์มด่าน 8 อยากได้แว่นเยอะๆมาฟาร์มด่าน 9 ครับและถ้าอยากได้กล่องนะครับมาฟาร์มด่าน 10 ส่วนในโหมดของ challenge นะครับรอวันอย่างเดียวเลยครับประมาณ 6 วันกับอีก 16 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ครับมีมินิเกมให้เราเล่นด้วย วิธีการเล่นมินิเกมนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะใครที่เล่นมือถือน่าจะสบายนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่เล่นในโปรแกรมจำลองเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังขอแนะนำการเล่นคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับแตะให้ตรงจังหวะก็จะมี monster เข้ามาเรื่อยๆนะครับพร้อมกับบนหัว monster เนี่ยจะมีลูกศรต่างๆเนาะชี้ไปทางซ้ายบ้างชี้ไปทางขวาบ้างหรือไม่ก็ชี้ไปทั้งสองทางเลยนะครับเราก็จะต้องรอให้ monster เนี่ยเดินเข้ามาจนถึงจุดฟ้าแล้วถึงค่อยกดนะครับถ้าเรากดตรงจังหวะเลยนะครับมันก็จะติด critical หรือไม่ก็ attack นะตามระดับความแม่นยำของเรานะครับหากเราแตะพลาดเนี่ยก็จะเป็น miss ทันทีนะลูกศรต่างๆที่อยู่ในตัวเกมนะครับก็จะมีลูกศรทางซ้ายลูกศรทางขวาถ้าเกิดเป็นลูกศรแบบนี้นะครับให้กดทางซ้ายแล้วก็พร้อมกับเลื่อนขึ้นด้วยนะลูกศรซ้ายขวาพร้อมกันนะครับอันนี้ก็ต้องกดซ้ายขวาพร้อมกันเลยนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นอักษรแบบนี้นะครับก็ต้องกดทางด้านขวาแล้วก็พร้อมกับลากขึ้นนะฮะเขาก็อธิบายไว้ชัดเจนเนาะหน้าจอด้านซ้ายแล้วก็กดด้านซ้ายนะครับขวาก็กดทางด้านขวาประมาณนี้นะถ้าเราเจอแถบยาวๆแบบนี้นะครับก็กดค้างได้เลยนะครับลูกศรขวาเราก็กดขวานะครับค้างไว้ลูกศรซ้ายเราก็กดด้านซ้ายนะครับค้างไว้นั่นเองถ้าเรากดตรงจังหวะนะครับ Critical HP ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเรากดพลาด HP เราก็จะลดลงนะครับเกมจะสิ้นสุดลงเมื่อ HP เราหมดหลอดนั่นเองนะครับยิ่งทำ combo ได้มากเท่าไหร่จะได้รับแต้มเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต้มที่ได้รับเนี่ยจะขึ้นอยู่กับโน้ตจำนวน combo แล้วก็เลือดที่ยังคงเหลืออยู่ณปัจจุบันนะครับหากเรากดตรงจังหวะนะครับเป็น Critical Gauge Fever เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับทางด้านบนตรงนี้ถ้ากดตรงจังหวะแต่แม่นยำไม่เพียงพอนะครับเกจ fever ก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะถ้าเรากดพลาดนะครับเกจ fever ก็จะลดลงนะครับเมื่อเกจ fever เต็มแล้วนะครับ Fever Time เนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นในช่วงของ Fever Time นี้นะครับก็จะได้รับแต้มเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับฉันนะฉันคิดว่ายากนะครับมินิเกมนี้ใน normal เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ hard เนี่ยเริ่มที่จะยากแล้วนะครับถามว่าเล่นมินิเกมนี้แล้วเราจะได้อะไรเป็นรางวัลบ้างล่ะเรามาดูตรงที่ภารกิจตรงนี้ได้เลยครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นเครดิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะใครที่อยากฟาร์มเงินนะครับก็มาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะส่วนเพชรอาจจะมีให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะตั้งค่าโน้ตตรงนี้ครับนี่ครับสามารถปรับความเร็วโน้ตได้ด้วยใครที่บอกว่าเฮ้ยโอ้โหพี่มันเร็วเกินไปว่ะทำยังไงก็กดไม่ทันก็สามารถปรับความเร็วตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของลักษณะโน้ตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีเนาะขนาดโน้ตก็มีด้วยนะครับสำหรับใครที่สายตาสั้น มากๆนะครับเราก็อาจจะเพิ่มขนาดโน้ตเป็นขนาดใหญ่ก็ได้นะส่วนการตั้งปุ่มเพื่อเล่นในโปรแกรมจำลองนะครับตอนนี้ฉันใช้ MuMu Player อยู่นะครับเราก็กดตรงนี้ได้เลยครับเราก็มาคลิกทางด้านซ้ายก่อนเลยเนาะนี่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วนายก็ตั้งเป็น A หรือจะลูกศรซ้ายก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยทางด้านขวาเรากดขวางนี้ครับนี่ประมาณนี้เราก็ตั้งปุ่มได้นะครับพิมพ์จะพิมพ์อะไรไปก็ได้ครับนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับประมาณนี้ส่วนตัวฉันตั้งเป็น A กับ D ไว้นะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับก็กดบันทึกได้เลยหลังจากที่เราตั้งค่าปุ่มเสร็จแล้วนะครับปุ่มที่เราตั้งไว้มันก็จะปรากฏอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะครับสำหรับฉันตั้งทางด้านซ้ายนะครับเป็น A ทางด้านขวาเป็น D นะครับเวลาเจอลูกศรซ้ายเราก็กด A เวลาลูกศรขวาเราก็กด D ถ้าเจอลูกศรซ้ายขวาพร้อมกันนะครับเราก็กด A กับ D พร้อมกันได้เลยแล้วถ้าเกิดเจอโน้ตที่เป็นชี้ไปทางด้านซ้ายแล้วก็เลื่อนขึ้นด้วยจะกดยังไงดีล่ะง่ายๆครับเราก็เลื่อนเมาส์มาทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยแล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์ลงนะครับนี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะส่วนถ้าเกิดเจอโน้ตที่ชี้ไปทางขวาแล้วก็เลื่อนขึ้นด้วยเนี่ยเราก็เลื่อนเมาส์มาทางขวาพร้อมกับเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ลงนะครับนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะเดี๋ยวฉันจะลองเล่นให้ดูกันละกันในระดับ hard นะครับ เรียบร้อยครับ full combo ไปเลยละกัน 287 แต่ฉันว่าด่าน very hard เนี่ย ชักจะไม่ไหวแล้วฉันจะต้องไปตั้งค่าโน้ตให้มันแบบโน้ตมาช้าๆกว่านี้หน่อยอะเนาะและนี่ก็คือวิธีการเล่นกิจกรรมซัมเมอร์คร่าวๆนะครับ พร้อมกับวิธีการตั้งปุ่มเพื่อที่จะเล่นในโปรแกรมจำลองได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ full combo ด่าน very hard ได้แล้วนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาขิงฉันได้เลยนะครับ ใครที่ผ่านนะครับฉันยอมรับว่านายเนี่ยสุดยอดมากเก่งมากจริงๆ ประสาทไวเป็นเลิศ แล้วก็ใครที่มีปัญหาอยากจะสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม Blue Archive นี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามฉันได้เช่นกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับไปละ